แผงประตูนะครับเป็นแผงประตูสีดำนะครับ แบบนี้นะครับทุกท่านนะ โครงสร้างนะครับนี่ฮะรถเดิมดูอย่างไรนี่ครับโครงสร้างนี่ เรียงเม็ดเดิมทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหมใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ เอกสารง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับพนักเท้าแขนมีมาให้ที่วางแก้วแบบนี้มีมาให้นะครับ ผมชอบนะครับปาเจโร่มันไม่กักเพราะอะไรนี่ มีทีวีกลางมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น 11 นิ้วหรือ 12 นิ้วแน่เลยนะครับเห็นไหม รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ อาร์ตปัทโลนะ 0804866598 วันนี้นะครับ ผมนำรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2.4 GT Plus นะครับ 2WD ปี 2023 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถปี 2023 เนี่ยมันจะน่าใช้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นไฟใหญ่นะโปรเจคเตอร์ แล้วก็มี daytime running แบบนี้มาให้นะครับนะ ตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว GT Plus นะครับ ที่ล้างไฟใหญ่หน้าไม่มีมาให้นะครับ park sensor ด้านหน้าไม่มีมาให้นะครับ กระจังหน้านะครับ เห็นไหมกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าเป็นสีเทานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมเรดาร์นั่นเองนะครับนะมีกะระยะด้านหน้านะครับ กันชนต่างๆนะครับ มีให้ตะแกรงนะครับ ในกันชนเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ กล้องหน้ามาให้นะครับ ตัวนี้มันจะมีกล้อง 360 องศาให้ จะมี Adaptive มาให้นะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ก็จะคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นล้อแม็ก two-tone สีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับ แบบนี้ ล้อแม็กขนาด 18 นะครับ 265 นะครับ 60 R18 นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ยางนะครับเป็นยางติดรถมาเลยนะครับ เป็นยางปี 2023 นะครับ นี่ดอกเหลือๆนะครับ ลึกๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างดีนะครับท่านผู้ชมครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ PPV นะครับ ก็ต้องมีบันไดข้างมาให้แบบนี้นะครับราวหลังคาต้องมีมาให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างก็คงความเอกลักษณ์ของปาเจโร่ครับ เป็นโครเมียมนะครับ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างมาให้แบบนี้นะครับ กล้องนะครับนี่ฮะ360 องศามาให้ แต่ตัวนี้นะครับจะไม่มี blind spot มาให้นะครับ คิ้วรีดน้ำโครเมียมตัวนอกครับ มือเปิดโครเมียมมาให้ทั้ง 4 อันนะครับ คิ้วกันศาสตร์ดำด้านมาให้แบบนี้นะครับเห็นไหม สวยๆแผงประตูนะครับเป็นแผงประตูสีดำนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โครงสร้างนะครับนี่ฮะรถเดิมดูอย่างไรนี่ครับโครงสร้างนี่ เรียงเม็ดเดิมทุกจุดเลยนะครับ นะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว ออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับรีบจับจองคันนี้เลยนะครับนี่สครับเพจใช่ไหม สวยนะครับเป็นสีดำ มีสติ๊กเกอร์ Pajero Sport มาให้ด้วยนะครับ ประตูหลังก็เหมือนกันครับสวยกริบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนี่โครงสร้างเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับนี่ฮะล้อนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก standard นะเห็นไหมไม่มีรอยเบียดแน่นอนครับดิสเบรก4ล้อนะครับดอกยางลึกๆเหลือๆคัสซีสวยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ด้านท้ายนี่หูเห็นไหม รถคันนี้มันรถ clean clean นะครับ clean clean เลยสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3คิ้วนะครับคาดฝาท้ายโครเมียมนะครับโลโก้ Pajero Sport นะครับโลโก้ Mitsubishi โครเมียมนะครับ park sensor ด้านท้ายมาให้4จุดนะครับฝาครอบใต้กันชนมีมาให้ไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คลิกเซนเซอร์ไปเลยนะครับเห็นไหม คลิกเซนเซอร์ง่ายมากนะครับท่านนะคลิกเซนเซอร์ง่ายมากอันนี้ผมคลิกเซนเซอร์เปิดฝาท้ายมาให้ดูแล้วเรามาดูกันว่ารถท้ายเดิมดูอย่างไรนี่ฮะหัวนน็อตเนี่ยหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมบานพงบานพับเดิมจากโรงงานนะเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนท้ายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยสวยๆแน่นอนคันนี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอย่างที่ผมบอกว่าไม่มียางอะไหล่ให้แต่เขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาท้ายโดยที่ไม่ต้องสัมผัสนะครับนี่ ผมเตะนะคลิกเซนเซอร์ไปนะครับท่านผู้ชมนะง่ายง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อด้านซ้ายนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหล้อมงล้อแม็กสวยนะครับคาทรงคาซีสวยแบบนี้นะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรีบๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ แผงประตูสวยกริบเลยนะครับเห็นไหม ฮะโครงสร้างมาดูกันนี่ไหม ผมดึงกระดูกงูให้ท่านผู้ชมดูทุกคลิปนะครับทั้ง4บานเลยครับว่ารถคันนี้มันรถสวยรถเดิมจริงนะครับ ผมไม่เอารถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมาขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับนึกถึงนะครับใจเขาใจเรานะครับท่านผู้ชมนะรถไม่ได้ราคาบาท2บาทนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถทุกคันที่ผมคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมเนี่ย ผมกล้าการันตีนะครับว่ารถมันสวยจริงนะใช้จนพังนะครับใช้จนผ่อนหมดนะครับรถก็ยังไม่พังนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะฮะ ไงล่ะ นี่ครับกล้องรอบคันนะครับ360 องศานะครับมีมาให้แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันดีกว่านะว่า รถท้ายเดิมแล้วหน้ารถจะเดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูเลยครับหัวนงหัวน็อตเนี่ยครับ ไม่มีการขยับนะครับไม่มีการขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับตอกเม็ดอาร์คเดิมนะครับฝาโปรงหน้าเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชมนะน็อตแก้มซ้ายขวานะครับไม่มีขยับเลยครับคานรับไฟหน้าขวา R นะครับท่านผู้ชมนะโอ้โห เดิมสนิทเลยคานรับไฟหน้าซ้ายมี L บอกนะครับหัวลงหัวน็อตนี่หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขันน็อตเพื่อเอาฝาโปรงหน้ามาทำสีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนชิ้นส่วนอะไรในห้องเครื่องก็เป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมๆจากโรงงานนะครับ standard นะครับท่อคงท่อ cat ท่อไอดีนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ 2,400 ซีซีนะครับ181 แรงม้านะครับทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับทุกท่านนะเป็นไงล่ะภายในห้องเครื่องโคตรสวยเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าตัว 2.4 GT Plus เนี่ยมันมี option อะไรบ้างมาดูกันครับท่านผู้ชมนะครับภายในห้องโดยสารของ 2.4 GT จะเป็นภายในโทนสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เบาะไฟฟ้าคนขับเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับปรับได้นะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันกุญแจของเขานะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับนี่แบบนี้นะครับ มีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมีดอกเดียวตรงนี้เรามาดู option ตรงพวงมาลัยครับพวงมาลัยนะครับของ Mitsubishi Pajero นั้นก็คงความเป็นเอกลักษณ์นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับหุ้มด้วยหนังแบบนี้นะครับตรงพวงมาลัยก็มี multifunction นะครับเห็นไหม traction control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้มี paddle shift มีมาให้แบบนี้ การปัดน้ำฝนนะครับเป็นออโต้ไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าครบแล้วระบบ safety นะครับตัว GT Plus เนี่ยนะครับ จะมีแค่ SRS Airbag ตรงพวงมาลัยและก็คนนั่งข้างนะครับตรงนี้ฮะ หน้าจอแสดงผลของเขานะเป็นอนาล็อกนะครับยังไม่ใช่ LED นะครับนะตรงนี้นะครับรถปี 2023 นะครับใช้งานมาแล้ว 110,000 นะครับ 8,072 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่ได้มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับเครื่องเล่นของเขานะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับ FM ได้ AM ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับระบบสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ แอร์ครับเป็นแอร์ออโต้นะครับเป็น dual zone นะครับแยกอิสระนะครับซ้ายขวาแบบนี้นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีช่องเสียบ power outlet USB AUX นะครับนี่มีมาให้แบบนี้นะครับ power outlet นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับผมชอบนะมี wireless charging มาให้แบบนี้นะครับนี่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนช่องเก็บของแบบนี้นะมาให้นะครับตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะที่วางแก้วตรงคอนโซลนี่มีมาให้นะครับที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะผ้าหลังคานะครับท่านผู้ชมนะรถปี 2020 นี่กริบเลยนะครับเหมือนรถป้ายแดงนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกมีไฟนะครับซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับฮะ มาดูเอกสารนะครับว่ารถคันนี้เป็นมายังไงนะครับโอ้โหตัวมันเล็กจังเลยรถคันนี้ครับเห็นไหมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ฮะ เลขคัสซีเลขเครื่องยนต์ตรง กับสำเนาแน่นอนนะครับตัวมันเล็กนะครับผมอ่านไม่ค่อยเห็นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้เดี๋ยวโทรมาหาผมเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ book service มีครบนะครับนี่ book service มีครบ คู่มือการใช้รถนะครับต่างๆมีครบนะครับ อันนี้ครับก็เป็น book service นะครับหรือว่า warranty นั่นเองนะครับมีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3กันดีกว่านะครับว่าภายในห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยมี option อะไรบ้างนะครับไปดูกันภายในห้องโดยสารแถวที่2นี่ครับผมขึ้นแล้วเข้ามานั่งนะครับนี่เห็นไหมสภาพเบาะที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับเดิมจากโรงงานนะครับนี่เห็นไหมพนักเท้าแขนมีมาให้ที่วางแก้วแบบนี้มีมาให้นะครับ ผมชอบนะครับปาเจโร่มันไม่กักเพราะอะไรนี่ มีทีวีกลางมาให้ด้วยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น11นิ้วหรือ12นิ้วแน่เลยนะครับเห็นไหม ใหญ่ๆนะครับเชื่อมต่อลิงก์จากเครื่องเล่นด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้โอ้โหตู้ control แอร์นะครับแถวที่2แถวที่3แบบนี้โอ้โหครับท่านผู้ชมนะช่องแอร์นี่ขาไม่หักนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ใช้ Mitsubishi ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารแถวที่3มาดีกว่านะครับ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3นี่ง่ายครับง้างครับ ขาเบาะมาปุ๊บเบาะดีดมาลักษณะนี้นะครับเราก็เหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามานั่งเลยครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่3นี่ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะงงว่า ทำไมนั่งแล้วดูลำบากนี่ครับเดี๋ยวผมเอาหัวหมอนนี่ขึ้นนะครับ หัวหมอนนี่ขึ้นเสร็จแบบนี้นะครับซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วผมก็นั่งโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมนะ headroom เหลือ legroom เหลือนั่งสบายขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า Mitsubishi Pajero นะครับออกแบบมานะครับ ก็ให้สมดุลนะครับกับการใช้งานนะครับตอบโจทย์การใช้งานของผู้โดยสารในห้องโดยสารแน่นอนนะครับนั่นคือว่าหนึ่งเลยทำไมเขาไม่ออกแบบมาให้แถวที่3นั่ง3คน เพราะว่านะครับเพื่อไม่ให้คนนั่งห้องโดยสารแถวที่3นี่อึดอัดนะครับ จะไป นั่ง 3 แถวตรงห้องโดยสารแถวที่ 2 เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าช่วงล่างรถปี 2023 เนี่ยมันจะรั่วมันจะซึมมันจะมีฉีกขาดเยิ้มไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับของ Mitsubishi Pajero คันนี้กันครับว่าช่วงล่างของเขานะจะสมบูรณ์พร้อมใช้งานแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยนะครับผมจะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า Pajero นะครับตั้งแต่ปี 17 18 19 20 จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะไม่มียางอะไหล่มาให้ครับเขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แทนนะครับตรงนี้นะด้านหลังของ Pajero คันนี้นะครับก็จะมาด้วยชุด camber นะครับตรงนี้นะครับสปริงนะครับ กระบอกโช้คนะครับนี่กระบอกโช้คคู่หลังนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังมาให้ บอกเลยว่าช่วงล่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่เนี่ย สมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและตรงนี้ครับด้านหลังนะครับตรงเฟืองท้ายนี่ก็จะมีชุดกากบาทนะครับก็จะมีจอยนะครับเพื่ออัดจระบีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับช่วงล่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเห็นไหม ไม่เป็นสนิมเลยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันต่อนะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากกันโคลงหน้านะครับลูกหมากไปแหลกนะครับยางหุ้มแหลกต่างๆนี่ครับท่านผู้ชมเห็นเลยครับมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดจระบีไม่ปิ้นออกมานะครับโช้คนี่ก็เป็นโช้คเดิม standard สปริงเดิม standard นะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปโดดคอสะพานกันนะครับว่าผมจะทำความเร็วสัก 80-90 กิโลเมตรเนี่ยแล้วโดดคอสะพานดูสิพอโดดลงมาแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันดูช่วงล่างกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอัตราเร่งนะครับ เครื่องเกียร์นะครับว่ามันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับเกียร์เปลี่ยนปกติไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมย้ำกับท่านผู้ชมอีกทีนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ 2,400 ซีซีนะครับนะ181 แรงม้าแรงและก็ประหยัดนะครับรู้ได้ไงว่าแรงและประหยัดผมก็ใช้อยู่ครับผมประมาณนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับประมาณ13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะมาดูกันเลยนะครับนี่ โดดคอสะพานนะครับ ผมโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับ ไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับบอกเลยว่าช่วงล่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift นี่ก็มีบวกมีลบนะครับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะตอนนี้มันอยู่ที่ D5 นะครับ D5 ผมปรับไปครับต้องให้รอบเครื่องมันได้นะครับมันก็จะเป็น D6 D7 D8 อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าเครื่องเกียร์นะครับ Paddle Shift ต่างๆนี้ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับนี่ D6 แล้วครับ D7 แล้วครับ D8 แล้วครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ดีแน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับผมจะเอา Mitsubishi Pajero นะครับนะ 2.4 GT Plus เนี่ยมาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากัน เรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับผมเอา Mitsubishi Pajero นะครับ 2.4 GT Plus 2WD ปี 2023 มาขายในราคานะครับ 878,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ เอกสารง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ บริการส่งรถฟรี 300 กิโลเมตรแรกถึงที่คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตปัทโล 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.